คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยพ่อค้าขายผลไม้จอดรถไปเข้าห้องน้ำในวัดพอออกมาปุ๊บโดนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งดักทำร้าย
อืม ใช่
ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรแต่ว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนเขาพยายามจะดิ้นให้หลุดจากการถูกทำร้ายนี่ไปเข้าห้องน้ำออกมาปุ๊บเหมือนมีคนดักรออันนี้ผู้ก่อเหตุก่อนผู้ก่อเหตุ
ค่ะ อันนี้ผู้ก่อเหตุนะ ดักรออยู่หน้าห้องน้ำแล้วนี่
ดักรออยู่หน้าห้องน้ำ
อ่ะ
นะผู้เสียหายเขาเข้าห้องน้ำอยู่แล้วแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาจะออกมา
อันนี้มากันสองคนใช่ไหม
มากัน2คนผู้ก่อเหตุ 2คนนะครับนี่คือกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะดูมุมด้านซ้ายนะเดี๋ยวจะมีผู้เสียหายเขาออกมาแล้วก็ไปเจอผู้ก่อเหตุ2คนที่ดักรออยู่เนี่ย
เออ อืม อืม
แล้วก็ไปทำร้ายเขา
ค่ะ
และนี่คือในวัดนะ
โอ้โฮ
นี่
ห้องน้ำวัดอะ
ห้องน้ำวัดนะ
เอามาแล้วมาแล้วนี่ผู้เสียหายน่ะโดนแล้วตรงนู้น
นี่มาแล้วนั่ นโดนแล้วเนี่ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนอีกคนนึง
โอ้โฮ
ผสมโรงกันไปจับตัวเอาไว้นี่ฮะ
โอ๊ย
นี่โอ้โหถอดเสื้อแล้วตามไปทำร้ายกันต่อคุณผู้ชม
เออ
นะฮะคือเหมือนไปดักเลยอ่ะและเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดกล้วยอยู่ในอำเภอเมืองที่อยุธยา
เนี่ยคือหมู่อะ2รุม1อะ
สองคนอ่ะ
ค่ะ
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่27แล้วล่ะตอนเย็นๆทั้ง4 โมงกว่าๆนะฮะทีมข่าวก็เลยลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณห้องน้ำเป็นห้องน้ำสาธารณะที่ให้คนทั่วไปเข้าโอ้มีป้ายโดยเจ้าบ้านที่ดีอยู่ที่การต้อนรับ
ค่ะ เออๆๆแล้วโดนต้อนรับไปด้วยอะไร
แต่เมื่อกี้ต้อนรับซะแบบด้วยเท้าด้วยมือ
หมัดเท้าเข่าศอกเออ
ไม่รู้เป็นเจ้าบ้านหรือเปล่านะฮะจุดเกิดเหตุมีรอยเลือดของคนเจ็บตกอยู่ด้วยนะครับนะฮะแต่ว่าจากการไปสอบถามพระลูกวัดพระเองก็ไม่ทราบเรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้เสียหายเป็นพ่อค้าขายผลไม้ขอใช้เป็นชื่อคุณเอกละกันดูหน้าสิคุณผู้ชม
ดูสิม่วงแล้วนะ
ตาก็ปิดอย่างนั้นเลย
ปากดูสิปากเจอแบบเนี้ย
ปูดบวมคือเขาบอกว่าเย็นวันนั้นอ่ะ27อ่ะ ผมมาขายของเสร็จก็เข้าห้องน้ำที่วัดกล้วยผู้ก่อเหตุมายืนดักรออยู่แล้ว
เขาเพิ่งออกจากเรือน
จังหวะนั้นก็ไม่ทันระวังไม่คิดว่าใครจะมาตีมาต่อยอะไรแบบนี้นะสุดท้ายโดนรุมนะฮะต่อยที่หน้าต่อยที่ปากครับ
ซึ่งตอนที่เขาเข้าไปอยู่ใน
นะฮะแล้วก็มีการใช้ไม้ถูพื้นฟาดที่หน้าเขาด้วยที่ตัวเขาด้วยเขาก็พยายามดิ้นจนหลุดออกไปได้ครับ
ซึ่งตอนที่ก่อนจะมาอยู่กินกันน่ะแฟนเขาว่า คนก่อเหตุเขายืนรอจังหวะอยู่แล้วพอ เราก็เป่งก้มลงวางเราเงยหน้าขึ้นมาเขาก็ใส่เราเลยใส่เราอย่างเดียวเลย ใส่จนเราล่วงเรา เขามากันสองคนอีกคนหนึ่งเขาดูต้นทางอยู่ตรงใกล้ๆกันระหว่างประตูที่จะออกเพื่อกันไม่ให้เราดิ้นออกไปได้ แต่ว่าเราก็โดนเยอะโดนเยอะจนเราตั้งสติ ว่าเราต้องลุกออก เราดันแล้วก็ วิ่งออกมาตรงประตูและอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่มากับเขาเนี่ย เหมือนพยายามที่จะจับเราไว้แต่จับเราไม่อยู่แล้วเราดิ้นจน สุดชีวิตแล้ว
เอาแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ต้นสายปลายเหตุมันคืออะไรมันมีสาเหตุแต่มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
คุณเอกบอกแบบนี้ว่าแฟนของผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยมาอยู่กินกับคุณเอกเขาแหละ
อา
ระหว่างนั้นน่ะหมายถึงผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำติดคุกนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะระหว่างที่ตัวผู้ก่อเหตุติดคุกอยู่เหมือนแฟนของผู้ก่อเหตุเนี่ยมาอยู่กินกับคุณเอกแต่ เขาเลิกลากันไป3 ปีแล้วนะ
อืม
หมายถึงผู้หญิงคนนั้นกับเอกเนี่ยเลิกลาไป3 ปีแล้วแล้วปัจจุบันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยแต่ผู้ก่อเหตุเพิ่งออกจากคุกมา2 วัน
อา
แล้วเหมือนแบบแหมเหมือนเอาแฟนเข้าไปหรือเปล่าเหมือนแย่งแฟนเข้าไประหว่างที่เขาติดคุกอยู่หรือเปล่าแล้วก็แบบเหมือนออกมาล้างแค้นด้วยความหึงหวงอะไรแบบนี้ก็เลยตามมารุมกระทืบอะไรแบบนี้แต่ล่าสุดผู้เสียหายก็ไปแจ้งความที่สภ.พระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับเดี๋ยวตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อ๋อ ค่ะ